สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูแปลงเพาะนะครับไม้ฮวงหัวลี่นะครับแปลงเพาะที่ประเทศไทยที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับซึ่งเป็นของบริษัทหงมู่นะครับหงมู่ไทยแลนด์แล้วก็ของบริษัทร้านกล้าแอสเซทนะครับซึ่งมีอยู่ห้าแปลงแปลงนี้เป็นแปลงแรกนะครับแปลงแรกลองดูนะครับ ก็จำนวนเยอะนะครับจำนวนเยอะ เป็นสายพันธุ์ ไม้ฮวงหัวลี่เป็นสายพันธุ์ที่คัดมาเรียบร้อยนะครับว่าเป็นสายพันธุ์ที่แก่นไม้ลายไม้สวยที่สุดในประเทศจีนนะครับและราคาแพงที่สุดในประเทศจีนของสวนเถ้าแก่หวังนะครับซึ่งเขาปลูกมาสามชั่วอายุคนแล้วนะครับคัดมาแล้วเถ้าแก่หวังก็รับประกันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแปลงเนี้ยขายได้จริงนะครับเข้าสู่ ตลาด ตลาดเมืองไหโขดูนะครับแปลงเพาะเยอะมากนะครับ ในตลาดเมืองไหโขเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนที่รับซื้อไม้ไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ฮวงหัวลี่ หรือพะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามนั่นเองนะครับเป็นเป็นสายพันธุ์ที่ เข้าแก่นในเวลาอันสั้นนะครับแค่ แปดถึงสิบ ปีรับประกันเลยว่าเข้าแก่นแน่นอนและลายไม้สวยทุกต้นนะครับทุกต้นกล้ารับประกันทุกต้นเลยเพราะว่าแกคัดสายพันธุ์มาอย่างนิ่งแล้วครับนิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่ว่าสายพันธุ์ที่เราสั่งเมล็ดมาจาก eBay หรือ Alibaba AliExpress ซึ่งมีความเสี่ยงมากนะครับบางทีเขาส่วนใหญ่แล้วนะครับ พวกนี้ที่สั่งมาแบบนี้เราไม่เคยเห็นแปลงแปลงปลูกจริงเราไม่เคยเห็นว่าเขาเอามาจากไหนนะครับไม่มีที่มาที่ไปนะครับก็ค่อนข้างจะมั่วๆเก็บมาจากป่านะครับเก็บมาจากป่าเก็บมาจากข้างทางมาขายแล้วเขาก็เอาเมล็ดมาเพาะนะครับเพาะเรียบร้อยก็ทำเป็นต้นกล้านะครับเป็นต้นกล้าเพื่อที่จะขายขายต่อไปแต่สำหรับสำหรับพวกเรานะครับสำหรับ หงมู่ไทยแลนด์แล้วก็น่านฮวงหัวลี่นะครับเราให้ความสำคัญมากในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์นะครับคัดสายพันธุ์ต้องมาจากแปลงจริงนะครับแปลงปลูกจริงและขายจริงเท่านั้นเราถึงจะมาเพาะแล้วก็ไปปลูกต่อได้นะครับเพราะว่ามันเป็นความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะครับมั่นคงของธุรกิจนี้ไม่งั้นถ้าสายพันธุ์มั่วๆมาปลูกแล้ว แปดถึงสิบ ปีไม่มีแก่นใครจะรับผิดชอบนะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก มันใช้เวลานานนะครับการปลูกไม้ต้นไม้ยืนต้นนะครับต้นไม้ป่าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใช้เวลาแป๊บเดียวมันไม่เหมือนกับการปลูกพริกปลูกมะเขือซึ่งถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไทยไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เสียหายเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคุณเสียเวลา แปดถึงสิบ ปีรอนะครับแล้วโตขึ้นมาเรียบร้อยปุ๊บมันไม่มีแก่นหรือลายไม้ไม่สวยลายไม้ไม่สวยไม่เป็นที่ยอมรับของตลาดตลาดไม่ต้องการคุณก็ขายไม่ได้นะครับแล้วที่ปลูกมาก็คือเสียเวลาเปล่า สำหรับของเรานะครับสำหรับของเรา เรากล้ารับประกันนะครับ ต้นพันธุ์ทุกต้นนะฮะ เนี่ยครับ กล้ารับประกันนะครับว่าสายพันธุ์ของเรานะครับทุกต้น มาจาก มีที่มาที่ไปนะครับมาจากแปลงของเถ้าแก่หวังซึ่งคัดสายพันธุ์มาอย่างดีแล้วเถ้าแก่หวังเนี่ย เพาะมาปลูกมาสามชั่วอายุคนแล้วแล้วเขาก็เป็นคนที่ขุดนะครับจากแปลงปลูกจริงส่งที่ตลาดเมืองไหโขซึ่งผมตามไปดูที่เกาะไหหลำนะครับผมตามไปดูแปลงของแกมานานมากนะครับติดตามมานานนานพอสมควรและไปบ่อยมากหลายครั้งนะครับ แล้วเถ้าแก่หวังก็สอนวิธีการการเพาะนะครับการเพาะการขยายพันธุ์การทำยังไงให้มัน ได้สายพันธุ์ที่ดีสุดๆนะครับเพื่อที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจให้เมืองไทยให้คนไทยนะครับเป็น เป็นพืชความหวังให้เกษตรกรเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับ ยางพาราปาล์มน้ำมันนะครับ อย่างอื่นนะครับมันสำปะหลังอ้อยทุกอย่างมีปัญหาหมดนะครับเรื่องของราคา เรื่องของราคาการที่เราปลูกพืชชนิดใดก็แล้วแต่นะครับใช้พื้นที่เท่ากันใช้เวลาเท่ากันแต่ผลตอบแทนนะครับทางเศรษฐกิจมันเยอะกว่าเราก็สมควรที่จะหันมาดูศึกษาพืชตัวนั้นๆนะครับว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับมันมีตลาดจริงหรือเปล่าลองศึกษาดูดูใน Google นะครับดูใน แปลงปลูกจริงก็ไปขอดูนะครับอย่างแปลงของผมมีแปลงจริงนะครับ ผมปลูกมาก่อนคนอื่นเนี่ยประมาณห้าปีแล้วปลูกจนมีแก่นแล้วในเมืองไทยก็การันตีได้นะครับกล้ารับประกันได้ว่าที่จังหวัดน่านนะครับตรงข้ามศูนย์ราชการจังหวัดน่านคุณสามารถไปดูแปลงปลูกแปลงแปลงสาธิตนะครับเรามีแปลงสาธิตให้ดูว่า ต้นที่มันปลูกห้าปีแล้วมันมีแก่นมันเป็นยังไงนะครับลองไปดูของจริงได้นะครับที่จังหวัดน่าน ดูของจริงที่จังหวัดน่านนะครับผม ต้นกล้าแบบนี้นะครับพอพร้อมปลูก ซึ่งผมทำมาก็ไม่ใช่ว่า ผมทำมาแล้วผมไม่ได้ปลูกนะครับผมปลูกจริงปลูกมาห้าปีมันมีต้นอายุหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีและห้าปีเอาไว้ให้ดูนะครับ แล้วก็มีไม้ที่เป็นไม้ตัวอย่างนะครับมาจากเกาะไหหลำโดยตรงมาเปรียบเทียบกันไม้ตัวอย่างที่มาจากประเทศเวียดนามโดยตรงนะครับซึ่งลายไม้สวยมากเรามาดูว่ามันมีมันมีจริงหรือเปล่านะครับมันสวยจริงมันขายได้จริงหรือเปล่า นะครับลองมาดูได้มาศึกษาจากผู้ที่ลงมือปลูกจริงแบบแบบนี้ครับมันจะไม่เสียเวลานะครับ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือ หนึ่งค้นใน Google นะครับค้นหาใน Alibaba AliExpress นะครับว่า ราคาของไหหนานฮวงหัวลี่มันแพงจริงไหมกดคำว่าไหหนานฮวงหัวลี่ price ไหหนานฮวงหัวลี่ products หรือไหหนานฮวงหัวลี่ furniture นะครับลองดูว่าเขาไปใช้ทำอะไรได้มั่งทำไมมันถึงแพง แล้วมันมีความนิยมมากมายขนาดไหนมีการประมูลไม้ชนิดนี้นะครับราคาเก้าอี้ชิ้นชิ้นหนึ่งนะครับเป็นหลายร้อยล้านบาทสิบล้านบาทนะครับอันนี้คือคือเรื่องจริงนะครับที่มันมีจริงแล้วเราสามารถสืบค้นข้อมูลได้จริง ก็อยากให้กดนะครับใน Google กดคำว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับกดเป็นภาษาไทยก็ได้ไม้ฮวงหัวลี่นะครับหอนฮูกวอแหวน งองูฮวงหัวลี่ ธรรมดาเนี่ยครับลองกด search เข้าไปดูก็จะเจอว่า ข้อมูลมันมีทั้งใน YouTube นะครับมีทั้ง Facebook มีทั้งข้อมูลที่นำมาจากประเทศจีนมาลงนะครับมาลงเลยเอาข้อมูลดิบจริงๆมาลงเลยแล้วก็ มีข้อมูลเชิงลึกว่าราคาที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างมันไปยังไงบ้างแล้วทิศทางในอนาคตมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็อยากฝากไว้นะครับว่า อย่าให้สนใจนะครับพืชตัวนี้มันเป็นพืชที่ที่น่าสนใจมากอาจจะสร้างรายได้ที่ดีให้เกษตรกรในอนาคตนะครับ และต่อไปเราก็สามารถสี่ปีมันก็จะมีฝักมีแก่นนะครับเราสามารถที่จะเก็บเมล็ดเก็บฝักมาเพาะขยายพันธุ์ต่อได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องซื้อตลอดไปนะครับตัวเนี้ยเอาแค่ต้องการให้ได้สายพันธุ์ดีๆสายพันธุ์ที่ถูกต้องมีแก่นจริงในเมืองไทยไม่ต้องไปผิดหวังนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่กรุณาติดตามมาตลอดนะครับสำหรับเรื่องราวของไม้ฮวงหัวลี่นะครับพะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามสายพันธุ์ที่มีแก่นและลายไม้สวยที่สุดในเมืองจีนราคาแพงที่สุดในตลาดจีนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ